รายการอยากรู้
ถามกู
กูรูไทยะค่ะ
เป็นแม็กของ Lenso นะคะ ตัวนี้เป็นงานแท้นะจ๊ะ ของ Lenso เนี่ยเขารับประกันนะคะ โครงสร้าง 10 ปี 4 2 ปีนะจ๊ะ
2 ปีค่ะ
ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ D หรือ D-1SR นั่นเอง เรามาจัดโปรโมชั่นนะ งามๆเลยนะคะ พร้อมคู่กับยาง Viper RD09 บอกเลยว่าเป็นลายซิ่งๆใช่ไหมพี่แพรว
ก่อนที่ ใช่ค่ะ ก่อนที่จะบอกราคาเราแจ้งก่อนเลยค่ะ แจ้งไปเลยว่าแม็กขอบเท่าไหร่คะพี่เอวา
ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ มี 2 ไซส์ให้เลือกนะคะ เป็นขอบ 18 คูณ 9.5 ออฟเซ็ตอยู่ที่ 25 และขอบ 18 คูณ 10.5 ออฟเซ็ตอยู่ที่ 30 จ้า
ของเรามาด้วย3สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำท้องเงานะคะ
ใช่
สีดำท้องทองและสีดำก้านแดงท้องเงานะคะ
ก้านแดงท้องเงิน
ท้องเงาหรือท้องเงิน
ได้หมดจ้า
ใช่จ้ะ3สีนี้เลือกได้เลยนะคะ
ใช่
ขอบ 18 นะคะ มาคู่พร้อมกับยาง Viper RD09 นะคะ จัดโปรชุดละเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะเราจัดคู่กับยาง Viper RD09 นะคะ ขนาด 245 4 58 และ 275 40 18 นะคะ มาในราคา 29,500 บาทค่ะ พี่แพรบอกเลยว่าจัดไปงามๆราคาซอฟต์ๆเบาๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ในเทศกาลสงกรานต์รถสวยอย่างเดียวไม่พอ แม็กยางเราก็ต้องสวย
แม็กยางต้องสวยไปด้วยจ้ะ
ด้วยนะคะ เอาใจสาวๆแบบสาวๆขับผ่านแล้วแบบ
ใช่ค่ะ
นะ เห็นแล้วแบบโอ้ยรถคันนี้สวยจังเลยนะ
ช่วงสงกรานต์ที่หลายคนอาจจะต้องเอารถไปโชว์กันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
เที่ยวกลับบ้านต่างจังหวัดออกงานไม่ว่าจะเป็นงานไหลงานอะไรเนาะ
ใช่ ถ้าซื้อกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแม็กพร้อมยางเราแถมนะคะ แถมของแถมให้เราแบบใจเลยนะคะหนึ่งก็คือปลอกกันสั่นสองคาลิเปอร์นะจ๊ะสามแล้วก็น็อตสีนะคะเลือกสีได้
หนึ่งอะไรคะ น็อตสีนะคะเลือกสีได้เลยทั้งคาลิเปอร์และน็อตนะคะ มีสีโครเมียมสีแดงสีน้ำเงินสี อะไรสี
สีน้ำเงินสีดำ
ดำ <laughs> จะบอกสีเหลืองไปแล้ว สีเหลืองก็จะเป็นคาลิเปอร์นะคะ คาลิเปอร์มีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินนะคะ3สีนะเลือกได้เลยนะคะ ชอบสีไหนจัดไปเลยจ้ะ
ใช่
สวยๆนะคะ
หรือว่าคุณพี่จะซื้อจากนอกมาก็ได้ถ้าอยากได้สีอื่นเราก็ใส่ให้นะคะติดตั้งให้ฟรีนะจ๊ะเนี่ยบริการนี้นะคะ รวมไปถึงบริการของแถมของเรานะคะ เราฟรีให้อีกนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นติดตั้งฟรีถ่วงล้อให้ฟรีนะแล้วก็ให้จุกลมนะคะจุกลมให้ฟรี4ตัวนะ ทุกๆ 10,000 โลเข้ามาสลับหน้ายางฟรีนะจ๊ะ เติมไนโตรเจนให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลย
และ ปะยางฟรีตลอดอายุการใช้งานยางนะคะ
ฟรีค่ะ
บอกเลยว่าซื้อแม็กยางไปชุดเดียวเนี่ย ดูแลกันยาวๆนะคะคุ้มกันไปเลยนะคะ
ใช่ ใช่ขยับไซส์มานิดนึงแล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ 29,900 บาทตัวนี้เป็นยางขนาดไซส์ 255 50 18 และ 255 55 18 นะจ๊ะ
55 18 นะคะ
ออฟเซ็ตอยู่เท่าเดิมนะคะ ขอบ 18 คูณ 9.5 และขอบ 18 คูณ 10.5 นะจ๊ะ
สำหรับตัวนี้นะคะ D-1SR กับยาง Viper RD 009 เอ้ย RD 09 หรือจะคู่กับยางโซคุโดะก็ได้นะคะ ในไซส์ 265 60 18 นะคะ ชุดละ 31,900 บาทนะคะ เลือกยางไม่ว่าจะเป็น Viper หรือโซคุโดะนะคะ ก็ราคาเท่ากันนะคะ 31,900 บาทเท่านั้นนะจ๊ะชุดนี้
จะบอกว่ายางเขามันเป็นลายซิ่งทั้งคู่อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะชอบแบบไหนชื่นชมมันก็เหมือนกันที่เราแบบว่าเลือกซื้อ
ใช่ ใช่ อันนี้เราเอามาจัดโปรให้แต่ว่าถ้าไม่ชอบในยางที่เราจัดให้ก็แจ้งมาได้ค่ะ
ความชอบส่วนตัว
เราจะจัดให้แล้วเราก็จะทำราคาเกี่ยวกับของตัวคู่กับแม็กตัว่นี้ให้เนาะ
ใช อันนี้คือแจ้งว่าเป็นราคาเริ่มต้นดีกว่าเนาะสำหรับว่าเป็นไซส์นี้ขอบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะแจ้งว่าราคานะคะราคาแม็กขึ้นอยู่กับราคายางที่ลูกค้าเลือกนะคะย้ำนะคะว่าราคาแม็กขึ้นอยู่ที่ราคายางที่ลูกค้าเลือกนะคะจะไม่ใส่ยางที่เราเลือกให้ก็ได้จะใส่ยางที่ลูกค้าต้องการก็ได้ตามใจได้เลยจ้าเราแจ้งด้วยนะคะว่าเราไม่ได้มีแค่บริการแค่ในกรุงเทพอย่างเดียวต่างจังหวัดเราก็มีจัดส่งให้ฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยจ้ะ ใช่ค่ะ
เราประกอบให้ฟรีใส่ให้ฟรีทวงเลยเสร็จสับเรียบร้อยนะคะจัดส่งภายใน 1-2 วันถึงหน้า
ไปถึงที่พร้อมประกอบได้เลยใช่ไหมคะ
บ้านเลยแล้วก็พร้อมใส่ได้เลยถ้าคุณพี่มีอุปกรณ์ใส่ที่บ้านเองก็ใส่ได้เลยนะคะหรือว่าจะไปให้ที่ร้านใส่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่าติดตั้งก็200ประมาณนั้นที่ร้านเราไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียวนะมีแบบหลายลายมากนะคะของงานเลนโซ่นะจ๊ะอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูหน้าร้านถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนาะ
ใช่ค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชม
ราคานะคะคุณลูกค้าคุยกันได้จ้ะถ้าราคาที่แจ้งไปยังไม่โดนใจนะโทรหาเราสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะที่ข้างล่างนี้เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ 3 เบอร์เลย
เบอร์ไหน 3เบอร์นี้โทรมาเลยจ้ะ
เข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะบอกว่าดูจากในไลฟ์สดแล้วอยากได้อะไรราคานี้ จัดไปค่ะลูกค้าหรือว่าอยากให้ ราคามันซอฟต์ลงกว่านี้ยังไงคุยกันได้ทุกราคาอย่าเพิ่งหนีไปไหนเจอที่ไหนถูกกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ แคปหน้าจอมาค่ะ
ทำไมคะ
เราพร้อมสู้ทุกราคาจ้ะ
ใช่ค่ะเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมานะคะพวกเราพร้อมสู้ทุกราคาค่ะ
เจอแพงกว่าทักมาก่อนค่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจไปนะคะเราคุยกันได้นะคะราคาทุกราคานะจ๊ะ
ใช่คุยกันได้ทุกราคาจ้าโอเคค่ะถ้ามีการผิดพลาดประการใดนะเราก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะ กอดถังนี้เดี๋ยวล่วงแล้ว